อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage ช่องรีวิวรถยนต์ที่รวมทุกความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ทั้งในไทยและต่างประเทศ วันนี้เราจะพาไปพบกับรถกระบะระดับตำนานที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในปีนี้กับ Toyota Hilux 2025 รถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความแกร่ง ทนทานและสมรรถนะที่เหนือชั้นคราวนี้กลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดุดันมากขึ้น พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ โตโยต้า ไฮลักซ์ 2025 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่งทันสมัย ไฟหน้าแบบ LED ทรงเฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่สไตล์ Bold Design พร้อมกันชนหน้าที่ปรับปรุงให้มีความบึกบึนมากกว่าเดิม ด้านข้างดูแข็งแรงด้วยซุ้มล้อดีไซน์ใหม่และล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เพิ่มความมั่นใจทุกเส้นทาง ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ทรง C-shape ที่เป็นเอกลักษณ์ของไฮลักซ์รุ่นใหม่ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux 2025 ได้รับการออกแบบให้หรูหราและสะดวกสบายมากขึ้น วัสดุที่ใช้ภายในมีคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มหนังแบบพรีเมียมปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก JBL ที่ให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวา และช่องเสียบชาร์จ USB ทุกตำแหน่งเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสาร ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมด Normal Eco หรือ Power รวมถึงโหมด Off-road ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านความปลอดภัย Toyota Hilux 2025 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ที่จัดเต็มทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบตรวจจับคนเดินถนนรวมถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถและการขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบช่วยลงทางชันและช่วยออกตัวบนทางลาดชันยังคงเป็นจุดเด่นที่เพิ่มความมั่นใจทุกสถานการณ์ โตโยต้า ไฮลักซ์ 2025 ยังมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งรุ่นมาตรฐานและรุ่นสูงสุดอย่าง GR Sport ที่เพิ่มอารมณ์สปอร์ตทั้งภายนอกและภายใน เช่นชุดแต่งพิเศษกันชนหน้าแบบสปอร์ตช่วงล่างแบบปรับจูนเฉพาะและล้ออัลลอยสีดำขนาด 18 นิ้วสำหรับคนที่ต้องการสมรรถนะและดีไซน์ในแบบสปอร์ตโดยเฉพาะ สรุปแล้ว Toyota Hilux 2025 คือรถกระบะที่ผสมผสานระหว่างความแกร่ง ความทันสมัยและความหรูหราได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะใช้ทำงานหนักหรือขับขี่ในชีวิตประจำวันก็ให้ความมั่นใจและสะดวกสบายในทุกมิติ ใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องที่สุดในปีนี้ Toyota Hilux 2025 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรถกระบะรถเก๋งและรถ SUV จากทั่วโลกแล้วพบกันในคลิปต่อไปของเราขอบคุณที่รับชมครับ